สวัสดีครับ กระผมนาย sathit sri พาราพิทักษ์ครูสาขาวิชาช่างยนต์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา หนึ่งในโครงการพัฒนาสมรรถนะครูอาชีวศึกษา โดยการฝึกประสบการณ์ร่วมกับสถานประกอบการ และการทดสอบคุณวุฒิวิชาชีพ กระผมได้ฝึกประสบการณ์ร่วมกับบริษัท โคโยฮะมอเตอร์จำกัดสำนักงานใหญ่จังหวัดขอนแก่น และฝึกประสบการณ์ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ Koji training center ในสาขาวิชาชีพ ช่างซ่อม ระบบปรับอากาศรถยนต์ขนาดกลางและขนาดเล็ก ช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 10 มีนาถึง 5 เมษายน 2568 องค์ความรู้ที่ได้ ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบปรับอากาศรถยนต์ ขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับองค์ความรู้ ในสาขาย่อยก็จะเกี่ยวกับการวิเคราะห์ระบบปัญหา การตรวจสอบแก้ไข และการถอดประกอบชิ้นส่วน การเปลี่ยนชิ้นส่วน ในระบบปรับอากาศรถยนต์ รวมไปถึงการประเมินราคางานซ่อม และได้ทดสอบคุณวุฒิวิชาชีพ กับสถาบันวิชาชีพ กับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ และได้รับคุณวุฒิวิชาชีพตามมาตรฐานอาชีพ สาขาวิชาชีพบริการยานยนต์ สาขารถยนต์ทั่วไปอาชีพช่างซ่อมระบบปรับอากาศรถยนต์ระดับ 3 ในระหว่างการฝึก กระผม ได้จดบันทึกตามแบบฟอร์มของโครงการตลอดระยะเวลาการฝึก นะครับ และได้ ประสบการณ์ เกี่ยวกับการ จัดเตรียมและสร้าง รวมไปถึงการประดิษฐ์และออกแบบ สื่อการเรียนการสอนสำหรับฝึกงานซ่อมระบบปรับอากาศรถยนต์สำหรับนักเรียนนักศึกษาระดับ ปวช ปวส ในสาขาวิชาช่างยนต์ นะสื่อก็จะเกี่ยวกับ ระบบควบคุมไฟฟ้าในระบบปรับอากาศรถยนต์ การถอดประกอบชิ้นส่วน การตรวจวัดชิ้นส่วน และการประเมินงานซ่อมตามคู่มือของบริษัทผู้ผลิต กระผม ได้นำองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้ มาสู่ผู้เรียนในวิชางานปรับอากาศรถยนต์ระดับปวช โดยการเริ่มต้นจากงานพื้นฐาน ตั้งแต่การตรวจวัด การใช้เครื่องมือ และการวิเคราะห์ปัญหา และการถอดประกอบชิ้นส่วนในระบบปรับอากาศรถยนต์ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ ลูกศิษย์และเพื่อนครูต่อไปในอนาคต ขอบคุณครับ